สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ สี่สิบห้า สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับ หลายคลิปมาก ผมจะพูดถึง เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่เล่นพนันได้เป็นล้าน ได้หลายล้านเลยบางคน แต่ก็ไม่หยุดนะครับ แล้วก็ยังเล่นต่อโดยมีความคิดว่า อยากได้อีกอยากได้เพิ่ม แต่สุดท้ายก็หมดนะครับแล้วก็ไม่เหลืออะไรบางคนหมดภายในวันเดียว บางคนก็ทยอยหมดนะครับ นี่คือ คำถามที่ถูกตั้งขึ้นจากใครหลายๆคนนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงหมดเพราะอะไรเงินไม่ใช่น้อยๆเลย ผมจะบอกทุกคนให้อย่างนี้นะครับ ถ้าคนติดพนันหนักๆเนี่ย จะมีเงินในบัญชีกี่ล้านก็แล้วแต่ เขาจะมองแตกต่างจากคนที่ เริ่มเล่นครั้งแรก คนที่เริ่มเล่นครั้งแรกผมเคยพูดเสมอว่าจะมีระบบการจัดการที่ดีมาก คุณเล่นได้ห้าสิบบาทหรือคุณเล่นได้หนึ่งร้อยคุณจะต้องรีบถอนทันที นี่คือใจมันวางมาอย่างนี้อยู่แล้ว ระบบมันถูกวางมาอย่างนี้แล้วแต่พอคุณเล่นไปนานๆนะครับหรือ เคยถูกมันกินนะครับแล้วในครั้งนั้นหวนเนี่ย เวลาที่คุณเล่นได้เยอะๆคุณก็มองว่าเดี๋ยวเอาไว้ในนี้ก่อนไม่เป็นไรค่อยถอน แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ หรือบางคนถอนมาแล้วแต่ก็ไม่พร้อมที่จะนำเงินจากการ เล่นได้ เอาไปใช้อย่างอื่นนะครับสุดท้ายก็ต้องหมดแล้วก็ไม่เหลืออะไรเพราะความใจร้อนของเรา เพราะความหัวร้อนของเรานะครับนี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นในทุกวันนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้ว พวกเราทุกคนน่ะ อย่าโอนไปดีที่สุดนะครับ ถ้าเลิกได้เลิกถ้าเบาได้เบานะครับโดยความหวังดีจากผมผมพูดเสมอนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง มาเล่าทุกคนฟังนะครับ แบบโดยสังเขปนะครับ โดยน้องเขามีความเสียหายจากพนันออนไลน์ก็คือไอ้เจ้าตัวบาคาร่านี่แหละ ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ เรื่องราวเสียพนันของน้องเจมส์นะครับ น้องเจมส์อายุสามสิบสี่ปีนะครับนี่คือกำลังจะไปชน standard ที่ผมวางเอาไว้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับผมเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมีห้างหุ้นส่วนจำกัด เริ่มรู้จักพนันออนไลน์ตอนสงกรานต์ปีนี้เลยเพราะสงกรานต์จึงหยุดให้ลูกน้องอาทิตย์หนึ่ง ไม่มีอะไรทำดูหนังแล้วก็มีโฆษณาเว็บพนันเลยกดเข้าไปสมัครปกติชอบเล่นไพ่ป๊อกเด้งตอนเพื่อนมาหานานๆครั้ง เติมเข้าไปเล่นบาคาร่าตอนแรกก็เติมแค่ หนึ่งพัน มันก็ได้มา เจ็ดพัน บวก เจ็ดพัน บาทนะครับ เล่นทั้งวันเลยวันแรกเล่นไม้ละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทเห็นไหมครับทุกคนใหม่ๆของใครหลายๆคนก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ วันที่สองได้มาอีกหมื่นหนึ่งนี่แหละครับเริ่มขยับแล้วหลังจากนั้นก็เสียทุกวันครับวันละ สาม สี่หมื่น จนยอดเสียไปประมาณแสนห้าในเดือนแรก นี่ก็คือเสียเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลยหยุดหยุดมาได้อาทิตย์หนึ่งคิดเสียดายเงินที่เสียไปไปเจอคลิปยูทูบเบอร์คนหนึ่ง เขาบอกสูตรแทงทบ เลยเข้าไปลองได้ประมาณสองล้านกว่าๆครับ นี่แหละครับทุกคน เงินสองล้านเยอะไหม เยอะนะครับ เพราะเราเข้าไปดูสูตรนะครับแทงตามเขา โดยรวมก็จะประมาณนั้นนะครับเหมือนใครหลายๆคนนะครับอ่ะต่อเลยนะครับ ก็เข้าเล่นทุกวันก็มีเสียบ้างได้บ้างเล่นไปเล่นมาก็หมด คิดเสียดายอีกแล้วเอาเงินเก็บไปเล่นหมดไปอีกเจ็ดแสนบาทโอ้โห ไม่หยุดนะครับ เงินที่เคยได้มาสองล้านกว่าๆก็หมดแล้วก็ควักเข้าเนื้อตัวเองอีกเจ็ดแสนบาท ก็หยุดมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วมาเสาร์อาทิตย์จันทร์ล่าสุดนี่แหละครับ เงินเก็บ สะสมมาจากกิจการหลักล้านตอนนี้เหลือแค่ห้าหมื่นเครียดมากพี่อ๊อฟโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับรวมความเสียหายจากพนันบาคาร่าสามล้านกว่าบาท นี่คือน้องติดพนันยังไม่นานนะครับ ยังขนาดนี้แล้ว แล้วถ้าปีสองปีเนี่ยผมว่ามีห้าหกล้านแน่นอน ใจของคนเราไม่เหมือนกัน มีความคิดไม่เหมือนกัน แต่ถ้าหัวร้อนมีความคิดเหมือนกันคืออยากตามทุนที่ตัวเองเสียไปแล้วก็หมดเหมือนกันทุกคนนะครับ ผมเองก็ได้แนะนำน้องเจมส์ไปหลายเรื่องนะครับหลักๆก็คือ ไม่ให้น้องเจมส์มีเงินไว้กับตัวเองนะครับ หาคนอื่นมาจัดการแทนให้แต่อย่างว่าแฟนของน้องเจมส์ก็ทำงานอยู่คนละที่นะครับนี่แหละมันเป็นช่องโหว่ ในการทำให้น้องเจมส์ต้องเข้าไปเล่นพนันออนไลน์นะครับทุกคนดูไว้นะครับเงินสองล้านเยอะไหม นี่แหละครับที่ผมพูดในตอนแรกอ่ะ มีคนตั้งคำถามเยอะมาก เล่นได้แล้วไม่ยอมหยุดเป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไร หลักๆก็คืออยากได้เพิ่มอยากได้อีก อยากต้องการชนะมันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่พร้อมที่จะนำเงินสองล้านนี้มาทำอะไร ไม่อยากใช้อะไรเลยอยากเก็บไว้โกโก้เท่ๆหรือบอกคนอื่นนะครับสุดท้ายก็ต้องหมด หมดกำไรไม่พอยังต้องควักเนื้อ ดูน้องเจมส์นะครับน่าจะโดนไปล้านกว่าบาทนั่นแหละครับ ไม่รวมกำไรยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเจมส์นะครับสู้ต่อไป เลิกให้ได้นะครับเลิกวันต่อวัน จริงๆก็อยากให้หาคนมาจัดการนั่นแหละถ้ามันหาไม่ได้ก็ต้องพยายามข่มใจตัวเองข่มการกระทำของตัวเองให้ถึงที่สุดนะครับ เดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะเป็นผู้ชนะ เลิกพนันได้แต่มันต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะครับและวันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับมาเล่าทุกคนฟัง เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของ เอฟ ซี คนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับสวัสดีครับพี่อ๊อฟผมมีเรื่องอยากพูดให้พี่ฟังผมชื่อเด็กชาย อันนี้ผมขออนุญาต สมมติชื่อเลยนะครับผมน้องเขาก็พิมพ์ชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็ชื่อเล่นให้ผมนะครับแต่ผมไม่ขออนุญาตเอ่ยนะครับ เพราะว่าน้องเป็นเยาวชนนะครับ เวลาพูดไปแล้วอาจมีผลกระทบในระยะยาวก็เป็นไปได้นะครับต่อเลยนะครับ ผมมีเรื่องให้พี่ช่วยผมอยากเลิกพนันตอนนี้ผมอายุสิบสาม เล่นหมดยอดรวมได้เสียกับเว็บพนัน สามแสน บาท โอ้โห อายุสิบสามปี หมดไป สามแสน หนักกว่าใครที่อายุยี่สิบกว่าสามสิบกว่าหรือสี่สิบกว่าอีกนะครับ เล่นตั้งแต่ป สี่ จนถึงม หนึ่ง อือหือ เอาตั้งแต่เด็กชาย เลยนะครับผม ตอนนี้ยังเลิกไม่ได้เลยเริ่มต้นด้วยการแทงบอลครับผมแทงไปเรื่อยๆมีพี่มาแนะนำผม ให้เล่นสล็อตกับบาคาร่าครับตอนนั้นผมยังเด็ก ผมเชื่อพี่เขา ผมเคยได้ ห้าหมื่น บาท โอ้โห แน่นอนมากครับ แต่ไม่ยอมเลิก เลยหมดครับพี่อ๊อฟ ผมเครียดมาก เล่นเสียวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท อายไหมครับทุกคน ใครที่ทำงานบริษัทเนี่ยเล่นหมดวันละร้อยสองร้อย ทุกคนก็ดูเด็กชายคนนี้นะครับ อายุสิบสามปีหมดวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ในอนาคตถ้าไม่เลิกเนี่ยดีไม่ดีก็วันละหมื่นถึงสองหมื่นหรือวันละหนึ่งแสนถึงสองแสนบาทนะครับถ้ามีเงินเข้ามาในบัญชีเยอะๆต่อเลยครับ เงินเก็บผมแทบไม่เหลือจาก สองแสน กว่าๆ ถ้าให้ผมคิดนะครับ คือเด็กชายคนนี้ น่าจะเป็นคนที่มีเงิน คือเป็นลูกคนที่มีเงินนะครับ ถ้าตัวของพวกเราในสมัยก่อนเนี่ย ถ้าอายุขนาดนี้เนี่ยไม่น่าจะมีเงินเก็บเยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้ตามความคิดเห็นของผมนะครับในตอนที่ผม เป็นเด็ก หรือเรียนอยู่เท่าน้องนะครับอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปี ถ้ามีสักพันกว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับในตอนนั้นพ่อกับแม่ก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายนะครับไม่ได้เป็นนักธุรกิจ ก็คือเป็นชาวนานะครับ หรือถ้าค้าขายก็ ไม่น่าจะมีเงินเยอะขนาดนี้ครับแต่ดูแล้วครอบครัวของน้อง น่าจะมีอันจะกินนะครับ อันนี้ จากความคิดเห็นของผมต่อเลยครับ จาก สองแสน กว่าๆก็เหลืออยู่แค่ สามพัน บาท ตอนนี้เลิกยังไม่ได้ผมหยุดเล่นสามวันแล้ว มาเล่นอีกก็เสียครับผมอยากได้คำแนะนำมากครับ เล่นได้เท่าไหร่ก็หมดถ้าพี่เห็นข้อความที่ผมส่งให้พี่พี่ช่วยผมเลิกได้ไหมครับ พี่พอมีวิธีช่วยเลิกเล่นได้ไหมครับ เล่นไปเว็บพนันก็กินเงินตลอดผมเคยเล่นเสียวันเดียว หนึ่งแสน บาทเห็นไหมครับ ปกติเด็กทั่วไปอ่ะจะไม่มีเงินเยอะขนาดนี้ แค่สี่ห้าร้อยนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่นี่น้องอ่ะ หมดวันเดียว หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ ผมเล่นบาคาร่าผมฝากเข้าไปครั้งแรก สามพัน ผมเล่นเสียตอนนั้นหัวร้อนมากฝากเพิ่มอีก สองหมื่น เสียครับพี่อ๊อฟ ผมเลยกดหมดบัญชีเลยครับตอนนี้เหลือ เจ็ดแปดหมื่น ผมลงตาละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาทผมเสียแล้วทบขึ้นเรื่อยๆแล้วผมก็หมดบัญชีเลยครับพี่โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับทุกคน วงการพนันเนี่ยมันเข้าไปได้ทุกช่วงอายุจริงๆ ยิ่งพนันบาคาร่าเนี่ย เรามองเหมือนว่ามันง่ายนะครับ มันเป็นไพ่แค่สองฝั่ง ขอแค่คุณแทงถูกคุณก็ได้รับเงิน ถ้ามันเป็นไปตามธรรมชาติไม่มีการโกงเนี่ย ผมก็คิดว่าทุกคนบนโลกใบนี้ก็คงจะเล่นได้บ้างแหละ แต่คุณเข้าใจระบบไหม เขาสร้างขึ้นมาเพื่อกินเงินของเรานะครับ เขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณสนุกเพื่อแจกคุณ ขนาดหวยนะครับอ่ะ มีอยู่หนึ่งร้อยตัวเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็ต้องมี เอ ไอ จับมีข้อมูลมาบ้างเลย อ่ะสมมติเลขหนึ่งสามกำลังดังนะครับ สมมตินะ ในงวดนั้นคนซื้อหนึ่งสามเยอะมาก ถ้า กองสลากเนี่ยไปพลาดออกหนึ่งสามมานั่นก็คือบรรลัยเลยนะครับ ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นไปตามดวงซะมากกว่านะครับในความคิดของผมถ้าตามดวงนี่แย่เลยนะครับ อำนาจของเงิน มันทำได้หมดเลยครับ คุณเชื่อผมเถอะ ตั้งแต่ผมมาทำ YouTube เนี่ย ผมก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการกิน เปอร์เซ็นต์ในความเป็นไปได้ ทุกคนว่าแปลกไหมครับ เลขที่เขาอั้นน่ะ มีเป็นสิบยี่สิบตัวเนี่ยเขาก็กลัวออกนะครับคือเขาคำนวณมาแล้ว ว่าไม่อยากให้ออกเลขนี้ถ้าออกเนี่ยคือขาดทุนเลย ไอ้เลขอั้นต่างๆเนี่ย มันก็มาจากเจ้ารายใหญ่ทั้งหมดเลย ที่มามันอาจจะใกล้เคียงกันแต่พวกเราก็มาอั้นเพิ่ม คือไม่อยากให้ตัวเองเสียเปรียบ ใครจะอยากจ่ายเยอะล่ะ ทุกคนว่าจริงหรือเปล่า แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะมีผลกระทบ ไปยังกองสลากด้วยนะครับ นั่นแหละครับทุกคนเห็นไหมบางทีมันก็ออกช่องโหว่ จากเขาไม่อั้นก็คือให้ทุกคน ได้อะไรบ้าง แต่บางครั้งก็เข้าเลขอั้นเต็มๆเลยนะครับ นี่แหละครับมันก็คือเหตุผลที่ทำให้ใครหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเลขอั้นเยอะจังอะไรประมาณนั้นนะครับหลักๆก็ หอมปากหอมคอก็พอนะครับอย่าเล่นเยอะ มีเงินอยู่ห้าร้อยซื้อใบเดียวก็ดีนะครับ ก็คือใบละหนึ่งร้อยบาทนะครับ โดยรวมลอตเตอรี่ก็จะราคาประมาณนี้นะครับ ถ้าราคาถูกก็อยู่ในแอปเป๋าตังนะครับแปดสิบบาท ตามที่รัฐบาลได้ออกมาขายณตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่มสลากในเป๋าตังเองนะครับ กี่ล้านใบก็ไม่รู้นะครับเห็นข่าวออกทีนี้คนขายลอตเตอรี่จะขายยากขึ้นแล้ว เห็นไหมธุรกรรมมันเข้ามาแย่ง การทำมาหากินของ คนขายหมดเลยนะครับ คุณว่าธุรกรรมดีไหมให้คุณสังเกตดีๆนะครับ ผมเคยพูดในคลิปต้นๆนะครับพ่อค้าแม่ค้าขายเสื้อผ้าเมื่อก่อนมีคนเดินเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในโบเบ้ หรือตามตลาดนัดต่างๆนะครับโรงเกลืออะไรพวกนี้ ขายคล่องเลยแต่ก่อน แต่ทุกวันนี้นะครับใน Lazada Shopee แล้วก็ในเพจต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตามสเปคตามรุ่นด้วยราคาถูกกว่าเยอะ ออนไลน์เอาไปกินจนหมดนะครับ แปลกไหมเห็นไหมเศรษฐกิจถึงเงียบ ไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ อาหารต่างๆก็สั่งผ่านแอปได้หมดแล้วนะครับ ง่ายมาก ขอแค่คุณมีเงินเท่านั้นเองนะครับผม ทุกอย่างมันก็ดีหมดนะครับ ก็ขอให้เราทันธุรกรรมนะครับ อย่าแพ้ถ้าแพ้น่ะ ก็ต้องหมดเหมือนใครหลายคนนะครับ คือชอบมากการทำธุรกรรมแต่ที่ไหนได้โอนเงินไปเล่นกับเว็บพนันออนไลน์นะครับยังไงก็ต้องหมด ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเจมส์นะครับคนที่หมด สามล้านแล้วก็น้องผู้ชายคนนี้นะครับ ยอดรวมก็ประมาณ สามแสนกว่าๆอือหือสุดยอดเลย มีทุกช่วงอายุเลยนะครับในวันนี้ แล้วผมก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อยากจะมาฝากทุกคนใครคนไหนที่หาเช้ากินค่ำอ่ะอย่างเช่นขับวินมอเตอร์ไซค์แหละเพราะเรื่องมันเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆคือมีน้องผู้ชายคนหนึ่งขับวินในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนคร ซึ่งน้องก็เคย มายืมเงินผมนะครับในตอนนั้นยืมห้าร้อยแต่น้องก็ได้เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้น้องคนนี้ติดสล็อตมานานมากเล่นมาตั้งแต่พศหกห้า จนถึงปัจจุบันนะครับรวมๆก็สองปีก็ถือว่านานพอสมควรแต่ก็ไม่เลิกณตอนนี้ได้หนีหนี้หนีสินเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคนที่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยโดนเยอะแยะเลยนะครับ คนละสี่หมื่นคนละห้าหมื่นบางคนนะครับ ไปกู้เงินนอกระบบให้อีก อย่างพี่เจตนะครับโดนไปแสนห้ารวมแล้วสี่แสนนะครับความเสียหาย ยังไม่พอแค่นั้นนะครับคือไอ้น้องผู้ชายคนนี้หน้าตาดีแล้วก็มีสาวร้านกาแฟ ที่ขายอยู่ข้างหน้าวินมอเตอร์ไซค์แอบชอบนะครับ แล้วก็ตกลงปลงใจเป็นกิ๊กกัน สาวร้านกาแฟเนี่ยโดนอีกแสนหนึ่งนะครับ คือไอ้น้องผู้ชายนี้ขอยืมก่อน ไอ้ตัวน้องเองน่ะก็มีลูกมีเมียอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเมียก็ได้รับความเสียหายจากไอ้น้องผู้ชายคนนี้เยอะมากรวมๆก็หลายแสน เบ็ดเสร็จน่าจะโดนเป็นล้านนั่นแหละครับ นี่แหละครับ สล็อต ใครว่าหมดน้อยก็ดูเอานะครับณตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ เขาพูดจนหนาหูหมดนะครับ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเขามาพูดให้ผมฟังว่าพี่ออฟพี่ออฟเคยพูดใช่ไหมว่าเดี๋ยวมันก็หนีไป มันต้องมีสักวันจริงๆ แล้วสุดท้ายก็ถูกนะครับ จริงๆน่ะ ผมก็น่าจะรู้ตั้งนานแล้วแหละเพราะว่าน้องน่ะ ไม่ออกวินเลย เวลาผู้โดยสารมาขึ้นวินก็ไม่สนใจนะครับให้คนอื่นไปก่อนตัวเองก็ปั่นสล็อต ซึ่งผมก็พูดกับน้องว่าอย่าเล่นเลย ช่องของพี่มันมีคนหมดเยอะ เป็นหนี้เป็นสินเขา น้องก็บอกว่าครับครับ แค่นั้นเอง นี่ครับจุดจบ ถ้าไม่เลิกสุดท้ายก็ต้องได้หนีหนี้หนีสินเข้าไป และไอ้คนที่กู้เงินมาให้ก็ต้องเดือดร้อนไปตามๆกันนะครับ ทุกคนเห็นไหมมีใครได้กำไรจากสล็อตมีใครได้กำไรจากเว็บพนันไหม ทุกสาขาอาชีพไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แต่เงินเดือนเดือนละล้านเลย ยังไงก็หมด เพราะฉะนั้นอย่าเล่นนะครับด้วยความหวังดีจากผม ผมเตือนทุกคนบ่อยมาก ยิ่งโบนัสจะออกเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะช่วงนี้ คนที่ก็ปล่อยกู้เนี่ยเขาก็ต้องดูคนนะครับว่าคนไหนได้โบนัสเยอะ อาจจะเคลียร์ได้เขาก็ให้มานะครับเหมือนจะเอาเงินง่ายในช่วงนี้ เราต้องห้ามใจตัวเองนะครับห้ามการกระทำของตัวเอง ให้คนอื่นมาจัดการเรื่องเงินให้ถ้าใครทำตามผมเนี่ย คุณต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ของที่มันหนักมันต้องมีคนช่วยยกนะครับ ถึงมันจะผ่านไปได้ คุณเชื่อผมเถอะ ผมลองมาทุกวิธีแล้ว ไม่สามารถจัดการคนที่เล่นพนันอยู่ได้ แต่มันมีแฟนคนที่เรารัก เท่านั้นแหละที่จะจัดการความประพฤติของเราได้ แต่ถ้าบางคนนะครับ คิดว่าตัวเองเป็นใหญ่ไม่มีใครสามารถพูดอะไรได้เลย คนเหล่านี้อาจจะได้อยู่คนเดียวในอนาคต ก็คือไม่เหลือใครนะครับสุดท้ายก็ได้ร่อนเร่พเนจร ไม่มีหลักไม่มีฐาน วงเล็บ เร่ร่อน โดยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับต้องระวังนะครับ อย่าโอหังอย่าอวดดีอย่าเก่งกับพนันออนไลน์ เพราะพนันออนไลน์ไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น แล้วก็รวยขึ้นมีแต่แย่ลงพินาศลงจบ หมดสิ้นทุกอย่าง ไปตามๆกันนะครับโอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ